ปอนปอนปอน พี่เขาบอกเสียเวลาปิ้งชิบหายเลยซื้อน้อยด้วยพี่เขาบอกนี่เราเล่นเราเล่นเลยสิบบาทอืม
แซลมอน
แซลมอนเลย สิบบาท
อ่า
สวัสดีครับผมวันนี้พวกผมโค้ชนายวันนี้ผมอยู่ในงานลอยกระทงนะแต่พรุ่งนี้เขาลอยกระทงกันแต่วันนี้ผมมาเดินงานก่อนนี่ครับงานลอยกระทง ของรามสองนะเขาจะมีอาหารมีขนมมีอะไรเยอะแยะเลยวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กินร้านละสิบบาทเราดูว่าจะกินอะไรได้บ้าง
จะได้กินอะไรอะสิบบาท
อ่าไอ้ตามมึงเอาไปด้วย
อ่า
อย่าเหลียไอโลมาเอ็งว่ากินกี่ร้าน
มันน่าจะได้กินหมดแหละแต่ว่าสิบบาทอะ
ไม่มันบางทีมันเลยนะ
อ๋อบางร้านเหรอ
บางร้านก็เลย
บางร้านกินไม่ได้เราอาจจะขอเขาขอไหมได้ไหมไม่ขอ
ไม่ขอต้องเขียนว่าเมนูสิบบาทถึงกินได้เมนูยี่สิบบาทแบ่งสิบบาทไม่ได้
โอเค
ต้องสิบบาทเท่านั้นถึงกินได้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าเราจะได้กินอะไรบ้างไป
ได้
เนี่ยถึงโซนอาหารแล้วทุกคนกูเห็นป้ายแรกเลยสามสิบบาทอ๋อนี่พวกยำ ก็ถือไม่แพงแต่เรามีงบแค่สิบบาทไงเราดูว่าเราจะได้กินอะไรเฮ้ยสิบบาทได้ว่ะปลาหมึกปลาหมึกได้ว่ะปลาหมึกได้ว่ะสิบบาทตาร์ทผลไม้ตาร์ทสิบบาท พี่ปลาหมึกไม้หนึ่งพี่สองไม้ปิ้งเลยนะพี่ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้
นี่
นี่โอเคได้ นี่นะสิบบาท อันนั้นกล่องโอ้นั้นไม่ได้อันนั้นสามสิบบาทพี่เขาบอกเสียเวลาปิ้งชิบหายเลยคนอื่นแม่งกินไม้ละร้อยกินไม้ละมึงกินไม้ละสิบบาทสองไม้ด้วยอย่าซื้อน้อยด้วยพี่เขาบอกนี่เราเล่นเราเล่นเลยนี่ไม้หนึ่งสิบบาท ก็ถือว่าได้อยู่เอาขอทานออก
อ่าอ่า
อืม
อืมเอออร่อยไหม
อืมของมือ
จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม อืม
อร่อยนะ
อืม
ปกติเหนียวแต่นี้ไม่เหนียว
น้ำจิ้มก็อร่อยนะ
น้ำจิ้มอ่ะไปร้านต่อไปซูชิสิบบาทอันนี้ไม่ต้องให้เขาใส่ถาดหรอกหยิบกินเลยพี่สองชิ้นตามงานหน้าเลยมันคือสิบบาทมันสิบชิ้นทั้งร้านแหละนี่คือสิบบาทหมดเลยนะพี่นะเอานี่ผมเอานี่เลยผมหยิบเลยนะไม่ต้องใส่เลยพี่เปล่าๆเลยสิบบาทอืม
ใช่ อ่า
อร่อยเลยทุกคน
งั้นผมงั้นผมหยิบนะ
นะ
พี่ขออนุญาตนะครับเอาชิ้นหนึ่งนะแซลมอน
แซลมอนเลยอ่ะ โอ้มันกล้องมันจะสลับไปสลับมาหน่อยนะไม่มีตากล้องมาโอเคไปต่อทุกคนวันนี้ห้าบาทว่ะเฮ้ยเกินไอ้นี่สองก้อนนะนี่สองก้อนนะอันนี้สองลูกเลยนี่คุ้มไหมไส้กรอกอีสานลูกละห้าบาทได้สองลูกเคยเดียวโคสองลูกอิ่มตามเอาอะไรบ้างมีหลายอย่างนะมีหมูล้วนมีเปรี้ยววุ้นเส้นไส้อั่ว
ได้สองลูกเลยนะ ผมเอาหมูล้วนสอง
เอาหมูล้วนสองนะนี่เอาไปถือก่อนอันนี้กับอันนี้พี่เอานี่อันนี้ครับทุกคนเราชิมเหมือนนั้นนี่หมูล้วน
อ่า
ปอนปอนปอน
<laughs> กำลังจะบอก
ดีแต่ว่า
ร้อนไปหน่อย
ร้อนแต่ว่าเราไม่ได้เอาพริกใส่พริกโคตรเลยต่อไป
กินให้หมดนะ
วุ้นเส้นเปรี้ยว
เอาเหรอเส้นเปรี้ยว
โอ้ยไม่ร้อนสบายร้อนกินเลยกินเลย
ขอเป่าก่อนขอเป่าก่อน อ่ะ อืมโอ้
เพิ่งเคยเห็นหมูล้วนนะปกติมันจะมีแบบรวมวุ้นเส้นไปต่อ ไปกินมา
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เออยี่สิบบาทอุ้ยไม่อยากกินว่ะยี่สิบบาทเอง ถูกนะมาต่อเลยสิบบาทดูแลสุขภาพทุกคนนี่ผักรวม นี่ไข่หวานคนละชิ้นเอาอะไรตามเอาอะไร
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ
อะไร
ผมเอายำแมงกะพรุน
เดี๋ยวพี่เอาทูน่านี่แหละ
ใส่ใส่กล่องเล็กนะกล่อง
ไม่ต้องใส่มองกล่องนะพี่เอามือเลยไม่เป็นไรครับพี่ตัดเออเอามึงเอาไหนมึงเอานี่ไหม
ผมเอานี่ผมเอานี่ยำแมงกะพรุน
กูหยิบให้ สิบบาท
อ่า
อืม
โอเค
อืมดี
ยำแมงกะพรุน
อืม
น่าจะมีซอสแล้ว อืม อร่อย
เดือ สิบบาททุกคนตัดของคาวต่อของหวานอันนี้นมสดน่ากินป่ะอันนี้น่ากิน
มันดูนุ่มๆนะน่ากินนะ
ใช่ ผมขอลูกหนึ่งครับเอาลูกหนึ่งอ่านี่แหละขอก็เลยแหละ
อ่ะลองลอง
ชิมชิมก่อนชิมก่อนมันนิ่มนะ
เป็นไง หวานไหม
มันเหนียวหนึบตู้โคตรอร่อยครั้งแรกที่เรากินแป้งโคตรดีแป้งดีจัดเป็นเอาอะไร
เอาเอาเอาผมเอาผมเอานี่นูเทลล่า
ถ้าเกิดมีตังค์กูก็ซื้ออีกอ่ะ
ผมเอานี่นูเทลล่า
อ่า ให้เขาหยิบให้
อันนี้ขอชิ้นหนึ่งครับ เอ้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมช็อกโกแลต
สิบบาทนะ
ช็อกโกแลตดีนะอร่อยเลยมันก็นูเทลล่าเลยรสชาติช็อกโกแลต
ได้ ได้ เห็นราคาสิบบาทแต่ว่าดีนะโคตรดีเลยจ่ายตังค์ยังผมจ่ายตังค์ยัง
ยังยังยัง
ยังเนาะโอเคจะไปเรากินเสร็จจะไปต่อครับอันนี้ของหวานต่อเลยกูได้หลายร้านอยู่นะสิบบาทนี่สองอันเลยสี่ชิ้นเลยเหมือนกันหมดแล้วไม่มีอะไรอย่าดูเลยผมจะรีวิวเลยอ่ะมันจะเหมือนนั่นสิ่งที่เราเคยกินเปล่าโอ้ดีด้วยนะมีมีมีวัสดุดีด้วยนะ
ดีไหมดีไหม
อืม
อร่อยเหรอ
ไม่หวาน
อืมไม่หวานมากใช่ไหม
ไม่หวานเลยมันได้รสชาติไข่มันเป็นมันถ้าเกิดจะหวานก็คือหวานของไข่เอาเองลองดู
อ๋อ ดูดิดูไข่ดิ
อ่าดูไข่
เห็นไหม
มันไม่หวานเลยมันรสชาติไข่เลย
อืม
ใช่ไหมมันไม่หวานคือมันรสชาติไข่อ่ะ
ไข่มันชัดมากเลยแต่อร่อยนะ
เออ มันชิ้นไม่ใหญ่ทุกคนแต่มันได้รสชาติไข่เลยมันแบบมันไม่มีหวานไม่มีอะไรเลยนะเฮ้ยอร่อย
โอเคเลยของกินเล่นอร่อย
อันนี้อร่อย จ้ะต่อนะอุ้ยลูกชิ้นเดินดูลูกชิ้นตัดพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้สมัยอยู่โรงเรียนชิ้นละห้าบาท
อ๋อฮอทดอกฮอทดอกห้าบาทฮอทดอกนึ่ง เอาหนังกรอบหนังกรอบสองอันเลย
เนี่ยนะ
ใช่ใช่
มึงไม่เอาอย่างอื่นบ้าง
อ่างั้นเอานี่เปลี่ยนเป็นสาหร่าย
เนี่ย
ไม่ใช่สาหร่ายนั่นแหละ
อุ้ยดีนะยังมีอยู่เหรอพี่คิดว่าละสิบยี่สิบแล้วนะแต่ห้าบาทถือว่าดีมากนะ
ห้าบาทเองแล้วนึ่งด้วยดี
ใช่แต่ผมคิดว่ามันจะไม่มีเหลือนะโรงเรียนเราก็ละห้าบาทนะสมัยเรียนอ่ะลองดู น้ำจิ้ม
อร่อยไหม
ใส่พวกซอสพริกซอสมายองเนสดีกว่า
อ๋ออันอันนี้เป็นอันนี้น้ำจิ้มอะไร
สำหรับพี่ ซีฟู้ดเหมือนซีฟู้ด
อ๋อซีฟู้ด
ใส่พวกอันนั้นดีกว่า
อืม
ใช่ไหม เองบ้างไง
ไออันสาหร่ายอ่ะเข้าอยู่นะแต่คิดว่าไส้กรอกอ่ะอาจจะไม่เข้า
อ่า อืม
อืม อืมอ๋อใส่ซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่า ใส่พวกซอสมะเขือเทศมายองเนสดีกว่า
อ่ะแต่หิวน้ำอ่ะ
ไป เออแม่งหาน้ำที่บาทด้วยตัด
มันมันน่าจะมีนะที่เป็นแก้วแก้วห้าบาทอ่ะแบบน้ำส้มน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตะกี้มันขึ้นไปยี่สิบแล้วไง
ใช่ใช่ไม่ร้านอื่นร้านอื่นเดี๋ยวลองดูร้านอื่น
ได้ มาต่อทุกคนอันนี้เกี๊ยวต้มทุกคน
เมนูไข่นกกระทาด้วยนะคะสั่งได้
สิบบาท สองชิ้นเอาอะไรมึงเอาอะไรพี่รามจิ้มนิดนึง
ครับผม
ได้พี่นิดเดียวพอปูอัด
สั่งนะคะแล้วก็เป็นมันไข่แท้ไม่ผสมแป้งรับคนละครึ่งนะจ๊ะลูกค้าใครที่รอ
อืม
น้ำจิ้มอร่อย
อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นหมึกหอย
น้ำจิ้มดีมาก
เน้นเป็นหนวดตัวใหญ่เลยยี่สิบบาทค่ะสั่ง
โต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 
น้ำจิ้มดีจริง
ได้เลยจากร้านเจ๊กุลอยู่ด้านหลังสุดทางจะไปโซน
ดีจัด
อร่อยอร่อยว่ะอ่ะกุ้ง
ตลาดนะคะลูกค้าแวะได้เลยนะคะ
น้ำจิ้มอร่อยสุด
ไม่กุ้งเขาอร่อยนะ
แล้วก็ ยังไม่หมด
เออ น้ำจิ้มซีฟู้ดดีสุดเลยโคตรอร่อยทุกคน
ยังไม่พอยังมีอีกค่ะประทีนะคะ
ร้านนี้นะ ดีจริง
เกี๊ยวต้มอ้วนตับ
สำหรับเฮียติหมูทอดค่ะวันนี้นะคะก็บอกว่า
อร่อยจริง น้ำจิ้มโคตรดีมาต่อ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงที่
อ่า
เลือกได้เลยนะ
บอกนี่ไง
สิบบาทน้ำต้มสิบบาทไหมพี่อันนี้ล่ะ
คะมาคนละครึ่งได้ สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทก็มี
โอ้สิบบาทหมดเลยป่ะเอาเนี้ย
รสชาติไหน
เจ๊กงวยน้ำส้มไง
น้ำส้มน้ำส้ม
น้ำส้มยี่สิบบาทโบราณมาต่อเลยใส่หมดเลยแหละ
ส่วนนี้นะคะบอกว่าเป็นร้านไก่
เออไม่หวานนะไม่หวานมากนะปกติหวานเจี๊ยบ
ค่ะลูกค้าบอกว่า
เป็นไงบ้าง
ดีแล้วราคามันโอเคนะ
ดีไหม เออ
แค่นี้อร่อยแล้ว
อันนี้เริ่มเข้าโซนแบบว่าอาหารอาหารชิ้นใหญ่หน่อยสิบบาททุกคนเอาอะไรตาเอาอะไร
เอาเนื้อเอาเนื้อ
เนี่ย
ใช่เนื้อย่าง
เอ็งหยิบเองเลยพี่เอาลูกชิ้น
นะคะใครที่ผ่านมาแล้วนะคะยังไม่เคยได้ลองก็
อร่อยป่ะ
หนึ่งไม้นะครับ
ดีป่ะดีมาก อร่อย
ก็เนื้อครับนี่
คุณก็แมงกะพรุนได้เลยนะคะ
เนื้อเนื้อดีป่ะ
ชอบอยู่แล้วเนื้ออย่างนี้อร่อยเป็นไม้
สิบบาท ทุกเมนูล่างสิบบาทหมดเลยพี่
ใช่ค่ะ
อันไหนอร่อยสุด
ส่วนมากคนจะกินนี่แซ่บปาปริก้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเกาหลีเผ็ด
อ๋อ เดี๋ยวพี่เอาเผ็ดชิ้นหนึ่งพี่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจับใส่มือผมเลยเลยเอาเอานี้อันไหนเผ็ดกว่ากัน
อันนี้เผ็ดกว่า
อันนี้เผ็ดเลยอันนี้เผ็ดเอานี้
มาม่าผัดซอสเกาหลีนะคะก็
ขอบคุณครับลองดูสิบบาทนะน่องหนึ่งนะสิบบาท อืมเผ็ดว่ะกูหาน้ำกินยากอีกมึงอยากลองดูมาเป็นไง อืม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  อืม ของดีว่ะอร่อยครับ
เหงื่อแตก
เองเอาอะไร
ของผมเอาชีส เยิ้มเยิ้ม
แต่เผ็ดแล้วป่ะกูเผ็ดแล้วป่ะ
อร่อย
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ ขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาหลายปีแล้วจำไม่ได้
อันนี้ขายมานานเนี่ยครับ
อ่ะอันนี้มาสองปี
โอ้สองปีนะอร่อยนะสุดยอดแต่เผ็ดแล้วอย่างกูแตกแล้วตัด
อันนี้อร่อยเลยอันนี้ไม่เผ็ดเลย
ดูนั้นกุ้งเหรอชิ้นละสิบบาทนี่ครับ สองชิ้นไม่ต้องใส่ครับหยิบใส่มือพอครับ อ่าไม่เป็นไรอันไหนร้อนอันไหนไม่ร้อนอ่า
จิ้มจิ้มดีๆจิ้มดีๆเดี๋ยวหก
อร่อยไหมอร่อยนะเขาบอกอร่อยนะเจ้าของร้านบอกว่าอร่อยไม่เชื่อก็บ้าแล้วเขาเป็นเจ้าของร้าน อู้ยังนิ่ม เด้งเลยอ่ะมันมีน้ำจิ้มด้วยนะแต่พอผมอยากกินรสชาติสดๆกันเลยมันจะกลัวอะไร
ไม่ไม่กลัวอันนี้ของโปรดอยู่แล้ว
กิน มันนิ่มหรือวะ
กุ้งสับนะกุ้งบดใช่ไหมครับเป็นกุ้งสับกุ้งบด
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเอานิ่มนะ
อร่อย
โคตรดีอ่ะ
แต่โคตรร้อน
ดีอันนี้ดีมาก
ไอ้ร้านอร่อยนี่
อย่าลองชิมดูอันละห้าบาทเองนะกุ้งอยากชิมกุ้งก่อน
กุ้งทั้งตัว
ได้อยู่นะสำหรับราคาห้าบาทได้ดีเลย
ไข่หมึก
อ่า
ไข่หมึก
อ่า
ก็คือนะ
กินหลายเมนูนะเรากินหลายเมนูนะ
ใช่มันมีเยอะนะที่แบบของห้าบาทสิบบาทแต่นี่โอเคส่วนใหญ่ก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
หลักๆของห้าบาทสิบบาทจะมีน้ำจิ้มแบบพวกซีฟู้ดเป็นของทอดส่วนใหญ่น้อยมากเดี๋ยวนี้จะมีพวกน้ำน้ำไม่มีแล้วแต่ก่อนน้ำแก้วตักแก้วห้าบาทสิบบาทนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะงานวัดนะแต่พูดถึงว่ายังมียังมีลงเหลืออยู่นะสิบบาทอย่างเงี้ยห้าบาทอย่างเงี้ยดู ก็ดีนะ
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นขวดแบบพอดีพอดี
ไม่ใหญ่มากก็ใช่ก็ถือว่าดีเรากินโอเคทุกคนก็งานวัดเราอาจจะไม่เหมือนบ้านนอกเพราะบ้านนอกมันก็สไตล์แบบนี้แต่แบบมันจะมีอะไรที่แบบว่าของสิบบาทเยอะกว่านี้
ใช่ ของของมันจะแบบไอเนี่ยมันจะต่างกันอะเนาะอันนี้มันก็เป็นของทั่วไปแหละ
ใช่แต่นี่ถือว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วของมีของแบบนี้ถือว่าดีนะโอเคทุกคนก็ถือว่าสิบบาทของผมคุ้มค่ากินได้หลายร้านด้วยสิบร้านด้วยนะ
ใช่ อร่อยอยู่นะเนี่ย
บางทีอ่ะมันซ้ำกันละบางร้านก็ไม่กินไปทุกคนถ้าใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกด
ใช่
subscribe กดแชร์กับช่องคุณอาด้วยครับไปก่อนครับบ๊ายบาย ทุกคน
เพิ่งมาถึง อันนี้คือยังไงร้านแรกเพิ่งเริ่ม
กูกินจนหมดร้านสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
ก็ผมโทรหาพี่ทักหาพี่
กูนัดกูนัดถ่ายสิบบาทเนี่ยกินน้อยไงไม่มา
อ่ะไม่เกี่ยวผมรอตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเลย
เอาเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับเด็กด้วยกูนัดถ่ายสิบบาทไม่อยากมาถ่ายช่องกูไง
ครึ่งชั่วโมง ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เหมือนช่องอื่นที่กินแบบกินแสนเนี่ย
โอ้ยไปกิน
กูแค่สิบบาทไง
กินช่องเพียวหกบาทนะมาม่ามาม่าหนึ่งห่อ
โอเคทุกคนเดี๋ยวให้โลชิมดูไปนะ
อะไรปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก